สวัสดีครับ FujiFujisaki พอดีวันนี้มีคำถามทำยังไงทำไงให้หาเพื่อนดีๆหลังชีวิตวัยเรียนให้ได้เยอะๆหลังวัยเรียนน่ะคุณเจอเพื่อนแบบไหนแสดงว่าคุณอาจจะเจอเพื่อนไม่ดีในปัจจุบันใช่ไหมจะหาเพื่อนดีๆได้ยังไงง่ายนิดเดียวครับผมก็เคยเป็นถ้าผมไปที่ผับบาร์บ่อยๆคุณลองคิดดูคุณจะได้เพื่อนที่ผับบาร์ชวนสูบบุหรี่กินเหล้าเมายาอย่างแน่นอนคุณอยากไปที่ไหนคุณอยากได้เพื่อนที่ไหนคุณก็ไปที่นั่นถ้าคุณไปห้องสมุดคุณก็ได้เพื่อนเรียนเรื่องหนังสือถ้าคุณอยากจะได้เพื่อนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณต้องไปสัมมนาคุณไปสัมมนาผมไปสัมมนามีเพื่อนที่ทำเรื่องเงินทำเพื่อนด้วยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเยอะแยะมากมายเกิดอะไรขึ้นครับก็จะมีเพื่อนในวงการนั้นๆผมชอบเล่นมายากลผมก็จะไปในวงการมายากลมีเพื่อนมายากลเยอะแยะมากมายเลยคุณอยากได้เพื่อนแบบไหนคุณจะได้เพื่อนแบบนั้นครับโอเคไหมโอเคมีคำถามต่อไปถามว่าไงเรา รู้ได้ยังไงว่าคนที่เราจะร่วมงานด้วยไว้ใจได้ไหมอ่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนที่ร่วมงานด้วยไว้ใจได้ไหมใช่ไหมง่ายนิดเดียวครับมันคนเราอะนะมีวิธีการให้เลือกหลายอย่างเหมือนกันเราจะรู้ได้ไงหนึ่งนะครับเวลาผมจะลงทุนเปิดบริษัทใหญ่ๆเนี่ยผมจะเชื่อได้ไงว่าคนนี้มันจะลงทุนแล้วผมลงทุนให้เขาเนี่ยเขาจะอยู่กับเราได้หรือเปล่าแน่นอนการทำงานเนี่ยถ้าทำเป็นทีมเวิร์กนะคุณจะได้รายได้เพิ่มขึ้นสูงเลยผมทำงานที่นี่บริษัทที่นี่แล้วมีเพื่อนช่วยกันทำเนี่ยบริษัทมันจะเติบโตขยายใหญ่มากเลยตอนนี้ผมมีบริษัทหลายสิบสาขาก็เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีคนเก่งที่ดีถามว่าผมคัดมายังไงคำตอบก็คือตอนแรกเราไม่รู้หรอกแต่เราคัดมานะก่อนอื่นเราต้องคุยกับเขาดีๆดูว่าเขามีทัศนคติยังไงมีทัศนวิสัยมีมุมมองยังไงนะครับโดยการยังไงครับให้เขาลองมาทำงานร่วมกันกับเราดูลองถึงมีไงว่าทดลองงานสามเดือนลองให้เขาทำงานดูเนี่ยเราให้การบ้านเขาดูพอให้การบ้านเขาดูแล้วเราบอกเขาด้วยว่าเออผมจะลงทุนให้คุณผมจะสร้างคุณนะฮะแล้วผมจะได้เงินเดือนน้อยกว่าคุณด้วยนี่สิ่งที่ผมทำมาผมเปิดให้เพื่อนหมดเลยนะเพราะอะไรปัจจุบันนี้ผมให้เพื่อนคนที่เขาทำงานกับผมมาหนึ่งปีและหลังนั้นถ้าคุณทำได้เก่งนะผมจะลงทุนให้คุณแล้วมีอาณาจักรแล้วคุณรวยด้วยกันกับผมเกิดอะไรขึ้นครับมีเพื่อนผมหลายคนชื่อฮานาวะชื่อสวดามีมาสโมโตมีคนคนนี้เยอะแยะมากมายนะแน่นอนครับเขามาร่วมลงทุนกับผมเนี่ยนะฮะเขาบอกผมว่าอยากเปิดบริษัทมากเลยผมก็เลยให้การบ้านเขาไปฮะอยากเปิดบริษัทอะไรแล้วบริษัทที่คุณอยากเปิดเนี่ยมันกำไรจริงหรือเปล่าอ่ะสมมติเขาบอกเขาอยากเอาที่ย้อมผมมาที่ย้อมผมมาเนี่ยนำเข้ามาในประเทศไทยอ่ะผมถามคุณต้องเสียภาษีเท่าไหร่ค่าน้ำหนักเท่าไหร่ค่าขนส่งเท่าไหร่แล้วกำไรเท่าไหร่ผมให้การบ้านเขาไปเกิดอะไรขึ้นเขาทำเขาสนใจจริงเขาจะทำการบ้านมาคนไม่ที่ไม่สนใจจริงเขาไม่ทำการบ้านแค่นี้ก็รู้แล้วเขาว่าเขาเนี่ยจริงใจขนาดไหนเขาทำจริงขนาดไหนเขาทำการบ้านมาเราก็เริ่มรู้แล้วเขาเก่งในการสืบเขาเก่งเรื่องการตลาดเขาเก่งเรื่องการสืบแล้วดูว่ามันกำไรจริงหรือเปล่ากำไรตอนนั้นกำไรนิดหน่อยเกิดอะไรขึ้นครับผมก็ถามต่อว่าเออสมมติว่าคุณเอาแชมพูหรือเอาที่ย้อมผมมาแล้วมันขายได้ถูกขายได้แพงกำไรกำไรดีอยู่แล้วแล้วเกิดเจ้าของบริษัทนะเจ้าของแบรนด์เขาลงทุนมาที่ประเทศไทยเองเลยคุณขายให้เขาเนี่ยแบรนด์มันมันมันทับคุณเลยคุณหมดโอกาสไหมแสดงว่าคุณก็ต้องไปขายสิ่งใหม่แล้วสิใช่ไหมฮะนั่นมันยากใช่ไหมผมก็ให้การบ้านเขาไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในที่สุดเขาก็รู้ว่าอ๋ ทำงานนี้ดีกว่าทำงานนี้ดีกว่า ผมเอางานที่ผมมีเนี่ยให้เขาทำอยู่ มาทำโรงเรียนด้วยกันไหมโรงเรียนผมเนี่ยนะมีอยู่สาขานี้นี่นะคุณมาเปิดอีกสาขาหนึ่งเนี่ยไหวไหมเขาบอกไหวงั้นคุณทำยังไงที่ให้โรงเรียนเนี้ยนะที่บริษัทเนี้ยมีการตลาดที่ใหญ่ขึ้น หรือมีโอกาสที่ดีขึ้น ถามเขาเขาก็ไปสืบมาทำการบ้านมา หลายครั้งหลายครั้งจนรู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเจ๋งจริงว่ะมันเก่งจริงว่ะแล้วมันไม่ท้อว่ะนี่แหละครับคือคุณจะรู้ว่าเขาเป็นผู้ร่วมงานที่ดีหรือเปล่านะแล้วช่วงที่เราสั่งงานสั่งการเขาเขาจะมีอารมณ์แบบไหนเขาจะมีอารมณ์โกรธเราง่ายหงุดหงิดง่ายหรือเปล่าเขาจะซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่าเรื่องเงินให้เขาไปใช้ดูทั้งบางอย่างไปทำนู้นนี้ เราจะรู้ว่าเขาละเอียดหรือเปล่า เราจะรู้ว่าคนคนนี้มันเหมาะสมกับการทำงานกับเราหรือเปล่าแค่นี้ครับไม่ยากอะไร เหมือนกันเราจะหาลูกค้าเพราะอะไรคุณมีคำถามที่ดีมากม้าเร็วที่ผมไปเรียนมาครับอาจารย์ผมนะครับผมมีอาจารย์อยู่หลายคนมี mentor หลายคนเขาบอกม้าเร็วที่เราจะขี่เนี่ยก็คือไปได้เร็วเหมือนกับติดจรวดเหมือน warp ไปเลยเหมือนล่องหนเหมือนก้าวกระโดดไปเลยเนี่ยวิธีขึ้นม้าเร็วนะครับที่เร็วมากๆเลย top three นะฮะมันจะมี สิบสอง ตัว top สิบสอง คือตัวที่คุณมีการศึกษาที่สูง ถ้ามีการศึกษาที่สูงนี่คือช้านะฮะ top ที่เร็วก็คือการศึกษาที่ไม่ต้องสูงมากแต่นะครับ top three ก็คือเพื่อนร่วมงาน top three ก็คืออันที่ สาม ถ้าคุณได้เพื่อนร่วมงานดีชีวิตคุณหรืองานของคุณจะไปได้ดีมากๆเลย ผมพูดยาวไปแต่ว่าผมว่ามันได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนเนอะเพราะถ้าคุณหาเพื่อนร่วมงานดีๆคุณชีวิตคุณจะไปได้ไกลมากเลยสำคัญมากเพราะเป็นม้าเร็วตัวที่สามแล้วเจอกันครับสวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิตรงนี้ครับหรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่าขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่าคุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับและคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ